สวัสดีจ้า พ้อกับอีแม่อีกแล้วเด้อมื้อนี้ วันนี้ตามที่นัดกันไว้เนาะ ว่าเราจะมากินอ่อมหอยนา อ่อมหอยนา เมนูวันนี้อ่อมหอยนา ตัวบักใหญ่ค่ะ ตัวบักใหญ่เลยอ่อมหอยนา หอยนา แซ่บอีหลี นี่ แจ่วกุ้งลูกสาวหล้าตำ แจ่วกุ้งเด้อ แซ่บๆ ตำใส่มะกอกบ้านเฮา แซ่บอีหลี ตำกุ้ง หอมไหมล่ะ ปลาร้าสับกองแก้ว น้ำพริกกองแก้ว แซ่บหลาย อร่อย มาเด้อ ครับ กินอย่างนี้ทุกวัน ครับ ขอไม้ ขอไม้เอาหอยออกก่อน โอ้ กินหัวแรงน้ำก่อน ครับ ฉันรักเธอ ของชอบอีแม่ แซ่บหลาย ครับ มาหอยตัวนี้ อร่อย มาเด้อ ใครไม่เคยกินอ่อมหอยนา เฮ็ดคืออ่อมหอยบ้านเฮานั่นแหละ แซ่บ เบิ่งโตนะพี่น้อง แต่แซ่บคือหยัง ครับ ครับเนี่ย กดน้ำโกโก้ แซ่บจนได้ดูดมือ ซดน้ำโกโก้มา แซ่บอีหลี มาเด้อ มากินกรองแก้วนี่แหละ อ๋อ แซ่บ ไม่ได้ตัวยังไง บอกว่า สดๆ พร้อม ตัวใหญ่ อวบๆ อ้วนๆ เอามาอ่อม อ่อมคือบ่หอยจูบ อ่อมคือหอยจูบเฮาเนี่ย แซ่บอีหลี มันอ้วน หอยนานี่ มันอ้วน มันอวบ เนาะ ขอกระดาษทำความสะอาดหน่อย แซ่บ แซ่บอีหลี นี่กับ มันกุ้ง ครับ นี่ปลาร้า แจ่วกุ้ง อ่อมหอย ครับ น้ำให้แม่ เมื่อเรามาลองกินเบิ่ง ร้านแม่มีทุกอย่างเนอะ อีสานกรองแก้ว แจ่วปลาทู แจ่วกุ้ง ก้อยหอย ก้อยหอยโข่ง ก้อยหอยนา อ่อมไก่ อ่อมหมู อ่อมกบก็มี แล้วนี่แม่สิเอาหนูนามาขาย ลูกค้าเพิ่นถามหาหลาย <laughs> อีแม่กินเป็นเบิดล่ะ บ่กินอย่างเดียว บ่กินปลาไหลอย่างเดียว เฮาปล่อยปลาไหลนะเฮาเลยบ่กิน บ่กินปลาไหลอย่างเดียวมันเป็นมึนๆแล้วแต่ผู้ลางคนเนาะ น้องร้านนี้แม่กินเบิด มากินอาหารแปลกๆ มากินผักมากินอาหารแปลกๆอย่างเหรอ มาแล้วสวยบ้านกินข้าวแรง กินข้าวแรงแม่ ครับ อ่อมแกง กินจังซี่แหละแต่ละมื้อ เป็นผมเจ้าของ มาเด้อเพื่อไปกินข้าวกินน้ำมากินข้าวแม่ มื้ออื่นก็อย่าลืม เจ้าของผลงานเพลง นะ มักบ่าวรุ่นน้อง คุณแม่ดอกรักมาเบิ่งนำกันเด้อ มักบ่าวรุ่นน้องได้ใจอยากได้ทั้งสอง เจ้าของผลงานเพลง คุณแม่ ดอกรัก มาเด้อบ่ได้เสียบัตรผ่านประตูตลกละบ่ได้เสียบัตรผ่านประตูเลย บัตรผ่านประตูบ่ได้เสีย ชมฟรีเนาะฟรีคอนเสิร์ต อย่าลืมมาแต่เว้นกันเด้อ แล้วก็วันที่24ก็อย่าลืมมาเบิ่งไอ้เบิ่นผู้ใดบ่ได้จองโต๊ะ สำรองจองโต๊ะกะ จองโต๊ะกันเลยเด้อพาลูกค้าเข้าไปเลยล่ะพาลูกค้าเข้าไปเลย จ้าสวัสดีค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ วันที่24ก็อย่าลืม เนาะวันที่24มาเบิ่งไอ้เบิ่นนำกันตอนนี้โต๊ะกับมอสิเต็มแล้วผู้ใดบ่ทันได้จองโต๊ะเนาะ เร็วๆนี่เนาะ มาม่วนมาโฮมนำกัน วันที่24แล้วก็มาต่อวันที่25วันที่25ก็สิเป็นโซ่ทรายงามแต่ อีหยังแต่งแบบใดก็มาเบิ่งเอามีแต่ผู้หล่อๆกำบึกๆเด้อมักแบบใดชอบแนวใดก็มาเบิ่งกดติดตามกันทั้งเพจ ทั้งเฟซของอีสานกองแก้วเนาะ แล้วก็วันขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า ก็มีโชว์คือกันแต่วันที่31นี่มาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับกัน ก็มาพ้อกันกับเพื่อนสาวของคุณแม่เนาะ ดาวมายุรีเด้ออย่าลืมมากันหลายๆมาม่วนกันหลายๆเนาะ กับข้าวมื้อนี้ก็มีแต่แนวแซ่บๆ วันที่9ก็อย่าลืม ช่วงนี้ก็โควิดก็รักษาโตรักษาสุขภาพกันนะเด้อพี่น้องไปไสมาไสก็ได้เนาะ เป็นห่วงสุขภาพกันทุกผู้ทุกคนดูแลสุขภาพดีเพราะอีแม่ก็เป็นไข้ทุกมื้อออกบ้านทุกมื้อเป็นไข้ทุกมื้อ เนาะ เป็นห่วงสุขภาพทุกผู้ทุกคนเป็นห่วงลูกๆอ่ะ เฮามีลูกมีเต้าเฮามีบ้านหลังใหญ่เฮาก็ต้องดูแลลูกเต้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาพ้อกันใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อีแม่ไปก่อนเด้อบ่ค่อยสำบายมื้อนี้ เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปเฮ็ดคลิปอิหยังรอติดตามกันเด้อ